สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่างต่าย chanel นะครับ วันนี้จะมาพามาดูนะครับ บ้านทรงโมเดิร์น ที่ผมทำไว้นะครับ ณบ้านดอกแดงนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมี ความยาวนะครับ ความยาวหน้ากว้างนี่ก็ อ่าเจ็ดเมตรห้าสิบ อ่าคูณด้วย แปดเมตรนะครับ ประตูนะครับ ประตูด้านหน้านะครับ สูงอ่าสองเมตรสิบ นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่สองเมตรนะครับ ด้านบน นะครับ ด้านบน ก็จะปิดด้วยไม้ฝาเชอร่านะครับ ยาวสามเมตรหน้ากว้างสิบห้าเซนนะครับ สีขาวนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะมาทาสีเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนบนหลังคานะครับ ก็จะปิดไม้เชิงชายนะครับ ยาวสี่เมตร กว้างยี่สิบเซนนะครับ ฝาครอบเมกะซิต สีเขียวนะครับ เขียวแก่นะครับ หลังคาก็จะมุงด้วยเมกะชิตนะครับ สีเขียวนะครับ ตรงหน้าต่างนะครับ หน้าต่าง หน้าต่างก็จะเป็นบาน บานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนสำเร็จนะครับ ซื้อมาใส่นะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ สูงเมตรสิบ นะครับดูด้านข้างนะ
A few moments later.
ครับด้านข้างก็จะมีหน้าต่างอยู่สองบานนะครับ อ่าสองบานนะครับ ความกว้างนี่ก็ เมตรห้าสิบคูณเมตรสิบนะครับ ตรงนี้นะครับสองบาน นะครับ นี่คือฝั่งด้าน ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านซ้ายมือกันนะครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับ อ่า ความกว้างของเมตรห้าสิบอ่าสูงเมตรสิบเหมือนกันครับสองบานนะครับ พามาดูในตัวบ้าน ส่วนตัวบ้านนะครับ ส่วนตัวบ้านนี่ก็จะมีอยู่สองห้องนะครับสองห้อง อ่าห้องแรกนี่ก็จะมี ความกว้างอยู่ที่ สี่เมตรนะครับ ความยาวก็สี่เมตรนะครับสี่คูณสี่ แล้วก็มาดูห้องที่สองครับ ห้องที่สองก็เช่นกันครับ ครับสี่คูณสี่นะครับ อ่าส่วนด้านนอกก็จะเป็นห้องโถงนะครับ อ๋อนี่ก็ มานอนนี่ที่นี่นะมาพักที่ไซต์งานนะครับ ก็จะเป็นห้องนอน แล้วส่วนด้านหลังครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง นี่ตอนนี้กำลังคุณตากำลัง <laughs> ถม ถมผัก <laughs> มาดูด้านหลังกันครับ ห้องหลังก็จะออกมานี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวกำลังเพิ่งทำนะครับ ก็จะวางเสาอยู่สามต้นนะครับ ต้นแรกก็ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายนี่ก็จะต่ำกว่าประมาณห้าเซนนะครับ เพราะว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ลดระดับอ่าห้าเซน เสานี่ก็เป็นเสาสำเร็จอ่าสูงหกสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ขุดฝังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เทปูนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะเอาเหล็กวางไว้บนหัวเสานะครับ เข้าแบบเพื่อจะเทคานเป็นอันดับต่อไปนะครับผม ครับผม โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับของช่างต่าย chanel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ